ผมได้รับมาที่ 15 บาทนะครับผมเราก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลย จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับกรอกเบอร์ wallet นะครับของบัญชี True Money Wallet ของเรานะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงิน แล้วก็กดยืนยันการถอนเงินได้เลย การแลกรับรางวัลสำเร็จแล้วนะครับเงินจะเข้าภายใน 1-3 วันทำการนะครับไม่เกิน 10 นาทีเงินน่าจะเข้าที่บัญชี True Money Wallet นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับก็มาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา True Money Wallet เหมือนเดิมนะครับใครที่ได้รับในคลิปถัดไปแล้วเนี่ยก็มารับในคลิปนี้เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะรับโค้ดอั่งเปาฟรีก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองในการรับโค้ดอั่งเปาอันนี้ไม่ยากเลยนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการรับโค้ดอั่งเปากันก่อนเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับโอเคนะครับก็ให้เรานะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android ของเราได้เลยแอปนี้เนี่ยจะดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android ตัวแอปเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะมีแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Go Daily นะครับใครที่ยังไม่มีแอปนี้เนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาแล้วไม่เจอตัวแอปเนี่ยเราสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับ Go Daily ดาวน์โหลดได้ฟรีวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะว่า Go Daily เนี่ยสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกในคลิปนี้ก็จะไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับสำหรับเมนูของแอป Go Daily นะครับผมมีทั้งหมด 5 เมนูด้านล่างนะครับก็จะมีการอ่านข่าวนะครับในส่วนของเมนูแรกแอปนี้ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่ามันเป็นแอปเล่นฟรีนะครับไม่ต้องดาวน์โหลดเสียเงินสักบาทเดียวในการใช้งานนะครับแอปนี้ใช้งานฟรี 100% เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนี่ครับแล้วก็รับในส่วนของคะแนนตรงนี้ด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับจะมีการรับคะแนนอยู่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเมนูที่2นะครับที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่จะเป็นการดูวิดีโอจาก YouTube ทั่วไปนะครับในส่วนของวิดีโอเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนหมวดหมู่ได้ด้านบนตรงนี้เลยก็จะมีข่าวนะครับกีฬาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็บันเทิงรวมไปถึงการ cast เกมครับใครที่ชอบดูการ cast เกมจากช่องยูทูบเบอร์ต่างๆเราก็สามารถเข้ามาดูได้หรือจะเป็นงานฝีมือนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาดูได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยก็จะเป็นคลิปที่มาจาก YouTube ทั่วไปนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของคลิปวิดีโอสั้นนะครับที่เหมือนกับการดู TikTok ดู YouTube Short Facebook Reel นะครับเหมือนกันเลยนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้อันนี้คือการดูคลิปวิดีโอต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่4นะครับตัวนี้จะเป็นการทำภารกิจนะครับในการใช้ในการถอนเงินหรือว่าแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet ตรงด้านบนตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีคะแนนของเราให้ดูว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปทำการถอนเงินตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยในการถอนตรงนี้เนี่ยไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะ200 500แล้วก็ 1,000 แล้วแต่ความชอบของเราเลยว่าเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของช่องทางการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเพิ่มเติมเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้มากขึ้นนะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถแชร์และก็แนะนำได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับรางวัลจากการเช็คอินนะครับผมเราก็เช็คอินทุกวันเพื่อที่จะรับคะแนนทุกวันได้เลยภารกิจรายวันมีอะไรบ้างเราก็เข้ามาดูแล้วเราก็เข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยสำหรับตรงนี้ครับประมาณนี้นะเมนูสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเมนูที่5นะครับก็จะมีในส่วนของของขวัญ Invite วงล้อเกมเพิ่มภารกิจและก็โค้ดอั่งเปาให้เรากดมาที่เมนูโค้ดอั่งเปาเพื่อที่จะรับโค้ดอั่งเปากันเลยในส่วนของโค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่ายอดเงินที่เขานำมาแจกให้เราเนี่ยมันมียอดจำกัดนะครับไม่สามารถรับได้ทุกคนในการกรอกรหัสโค้ดถ้ายอดเงินที่เรากรอกไปแล้วเนี่ยมันหมดแล้วนะครับก็จะได้รับในส่วนของคะแนนสะสมแทนนั่นเองคะแนนสะสมนะครับเราสามารถเก็บสะสมแล้วก็นำไปแลกคะแนนจำนวนมากขึ้นได้อย่างเช่น200 500 แล้วก็ 1,000 เดี๋ยวผมจะทำการพิมพ์รหัสโค้ดอั่งเปาลงในช่องนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปพิมพ์นะครับจะได้ดูทันเนาะโอเคนะครับสำหรับรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet นะครับเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด8ตัวนะครับ COTETETA นะครับก็ให้เราพิมพ์ตามนี้ได้เลยถ้าเราดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปไว้นะครับจากนั้นเนี่ยก็กดแลกรับได้เลยใครได้เงินกันกี่บาทก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับในส่วนของโค้ดของแอป Go Daily เนี่ยผมได้รับมาที่15 บาทนะครับผมเราก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลยจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับกรอกเบอร์ Wallet นะครับของบัญชี TrueMoney Wallet ของเรานะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินแล้วก็กดยืนยันการถอนเงินได้เลยการแลกรับรางวัลสำเร็จแล้วนะครับเงินจะเข้าภายใน 1-3 วันทำการนะครับไม่เกิน10 นาทีเงินน่าจะเข้าที่บัญชี TrueMoney Wallet นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับในการแจกรหัสโค้ดอั่งเปา TrueMoney Wallet แล้วก็การอัปเดตการใช้งานเบื้องต้นนิดนึงแล้วกันเนาะตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆกรอกแล้วเนี่ยได้รับเงินกันกี่บาทคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าอยากให้ผมนำมาแจกเรื่อยๆแจกบ่อยๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับโอเคนะครับก็ให้เรานะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android ของเราได้เลยแอปนี้เนี่ยจะดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android ตัวแอปเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะมีแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Go Daily นะครับใครที่ยังไม่มีแอปนี้เนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาแล้วไม่เจอตัวแอปเนี่ยเราสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับ Go Daily ดาวน์โหลดได้ฟรีวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะว่า Go Daily เนี่ยสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกในคลิปนี้ก็จะไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับสำหรับเมนูของแอป Go Daily นะครับผมมีทั้งหมด 5 เมนูด้านล่างนะครับก็จะมีการอ่านข่าวนะครับในส่วนของเมนูแรกแอปนี้ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่ามันเป็นแอปเล่นฟรีนะครับไม่ต้องดาวน์โหลดเสียเงินสักบาทเดียวในการใช้งานนะครับแอปนี้ใช้งานฟรี 100% เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนี่ครับแล้วก็รับในส่วนของคะแนนตรงนี้ด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับจะมีการรับคะแนนอยู่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเมนูที่2นะครับที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่จะเป็นการดู วิดีโอจาก YouTube ทั่วไปนะครับในส่วนของวิดีโอเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนหมวดหมู่ได้ด้านบนตรงนี้เลยก็จะมีข่าวนะครับกีฬาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็บันเทิงรวมไปถึงการ cast เกมครับใครที่ชอบดูการ cast เกมจากช่องยูทูบเบอร์ต่างๆเราก็สามารถเข้ามาดูได้หรือจะเป็นงานฝีมือนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาดูได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยก็จะเป็นคลิปที่มาจาก YouTube ทั่วไปนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของคลิปวิดีโอสั้นนะครับที่เหมือนกับการดู TikTok ดู YouTube Short Facebook Reel นะครับเหมือนกันเลยนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้อันนี้คือการดูคลิปวิดีโอต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่4นะครับตัวนี้จะเป็นการทำภารกิจนะครับในการใช้ในการถอนเงินหรือว่าแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet ตรงด้านบนตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีคะแนนของเราให้ดูว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปทำการถอนเงินตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยในการถอนตรงนี้เนี่ยไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะ200 500 แล้วก็ 1,000 แล้วแต่ความชอบของเราเลยว่าเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของช่องทางการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเพิ่มเติมเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้มากขึ้นนะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถแชร์และก็แนะนำได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับรางวัลจากการเช็คอินนะครับผมเราก็เช็คอินทุกวันเพื่อที่จะรับคะแนนทุกวันได้เลยภารกิจรายวันมีอะไรบ้างเราก็เข้ามาดูแล้วเราก็เข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยสำหรับตรงนี้ครับประมาณนี้นะเมนูสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเมนูที่5นะครับก็จะมีในส่วนของของขวัญอินไว้วงล้อเกมเพิ่มภารกิจและก็โค้ดอั่งเปาให้เรากดมาที่เมนูโค้ดอั่งเปาเพื่อที่จะรับโค้ดอั่งเปากันเลยในส่วนของโค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่ายอดเงินที่เขานำมาแจกให้เราเนี่ยมันมียอดจำกัดนะครับไม่สามารถรับได้ทุกคนในการกรอกรหัสโค้ดถ้ายอดเงินที่เรากรอกไปแล้วเนี่ยมันหมดแล้วนะครับก็จะได้รับในส่วนของคะแนนสะสมแทนนั่นเองคะแนนสะสมนะครับเราสามารถเก็บสะสมแล้วก็นำไปแลกคะแนนจำนวนมากขึ้นได้อย่างเช่น200 500 แล้วก็ 1,000 เดี๋ยวผมจะทำการพิมพ์รหัสโค้ดอั่งเปาลงในช่องนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปพิมพ์นะครับจะได้ดูทันเนาะโอเคนะครับสำหรับรหัสโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด8ตัวนะครับ COTETETA นะครับก็ให้เราพิมพ์ตามนี้ได้เลยถ้าเราดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปไว้นะครับจากนั้นเนี่ยก็กดแลกรับได้เลยใครได้เงินกันกี่บาทก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับในส่วนของโค้ดของแอป Go Daily เนี่ยผมได้รับมาที่15 บาทนะครับผมเราก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลยจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับกรอกเบอร์ Wallet นะครับของบัญชี True Money Wallet ของเรานะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินแล้วก็กดยืนยันการถอนเงินได้เลยการแลกรับรางวัลสำเร็จแล้วนะครับเงินจะเข้าภายใน 1-3 วันทำการนะครับไม่เกิน10 นาทีเงินน่าจะเข้าที่บัญชี True Money Wallet นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับในการแจกรหัสโค้ดอั่งเปา True Money Wallet แล้วก็การอัปเดตการใช้งานเบื้องต้นนิดนึงแล้วกันเนาะตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆกรอกแล้วเนี่ยได้รับเงินกันกี่บาทคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าอยากให้ผมนำมาแจกเรื่อยๆแจกบ่อยๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ